แมวเฮ้ยอันนี้แป๊บนึง อะไรนะ
อ๋อผมชอบมากเลยคิวบูเมื่อกี้ผม
เฮ้ยแมวซับหน้าหน่อยดิ ร้อนชิบหาย ว่าไงนะ
แล้วเป็นไงคือ ถ้าเกิดผมอยากจะขอรบกวนถ่ายเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมครับ
เอ้านี่มัน เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าช็อตสุดท้ายแล้วนี่
อ๋อมันคือผม อยากได้เพิ่มอีกนิดนึงครับเป็นแบบอ่าซีน ซีนสำคัญนิดนึงอยากอยากอยากจะทำให้
ไม่
เรามีอะไรแปลกใหม่ครับอยาก
ผมขอบอร์ดบอร์ดมามันมันอยู่ ไหนในอันไหนเพราะเมื่อกี้นี้เขาบอกไอ้
คือ มัน มัน
ไอ้พี่เจเขาบอกแล้วมันก็ช็อตมันหมดแล้วนี่นี่มันนี่มันก็ตีสี่ครึ่งแล้วเนี่ย
มันมัน ครับครับผมเข้าแต่มันมันมันพอดีเราเราอยากได้เพิ่มมาเป็นเซอร์ไพรส์นิดนึงครับคืออยากแบบ ให้คุณ
สะพ้ายตอนตีสี่เนี่ยนะ
โอ้ยนิดนึงนิดนึง คือนิดเดียวจริงๆผมอยากอยากเห็นคุณอนันดาเต้นกังนัมสไตล์อะไรเงี้ยครับ
อะไรนะ
กังนัมสไตล์ครับที่ตอนนี้เขากำลัง
กังนำสไตล์คืออะไรนะ
เขากำลังฮิตๆกันครับเพลงเกาหลีครับ ได้ไหมครับ
คือคืออะไร
นิดเดียวครับ
แล้วนี่มันเกี่ยวอะไรกับโฆษณา
เราอยากอยากจะสร้างแบบเฮ้ยความแปลกใหม่หรืออะไรเงี้ยครับ จะให้คุณอนันดาช่วยนิด
นี่นี่คือคือคืออะไรผมไม่เข้าใจ
เต้นเต้นแบบเกาหลีครับเต้นนิดนึงนะครับผม
นี่ไอเดียใครเนี่ย
ครับผม
ส่วนส่วนไหนผมไม่เห็นมีใครบอกเลยนี่มันตีสี่ครึ่งแล้ว
นิดนิดเดียวครับนิด แต่แป๊บแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวจริงๆครับแป๊บเดียวจริงๆครับ นะครับนะครับ
ถามจริงนี่ไอเดียใครเนี่ยฮะ เต้นเต้นอะไรนะ
กังนัมสไตล์ครับ
กังนำสไตล์ ไอเดียใครถามจริง ฮะ กูสร้างชื่อเสียงกูมาสิบกว่าปี ฮะให้กูมาเล่นเต้นอะไรนะ
กังนัมสไตล์ครับ
옵, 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 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. Sexy lady.
สร้างชื่อเสียงกูมาสิบกว่าปี
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵.